สวัสดีนะครับ เช้าวันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรนะครับ มื้อนี้บรรยากาศ พ่นสีมี หนาแน่นอยู่พอสมควรอยู่นะครับ ควายเข้าสนามบ่หลายดอกนะครับ อาจจะนะครับ เคลื่อนย้ายเข้าคอกไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็ เบาบางนะครับ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ ปริมาณการซื้อก็มีอยู่ส่วนมากจะเป็นตัวน้อยๆนะครับ ตัวน้อยกับตัวกลางๆนะครับ ตัวใหญ่ๆกับบ่ทันมีพ่นสีนะครับ ส่วนมากก็เป็นร้อยร้อยยี่สิบห้าครับร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยสามสิบนะครับ ร้อยใหญ่ๆร้อยสามสิบห้านี่ก็ยืนนิ่งอยู่นะครับ ร้อยร้อยสามสิบห้านี่ยืนนิ่งอยู่ ตัวใหญ่ๆสูงๆก็ส่วนมากก็เป็นตัวจอยนะครับ เอา เวียดนามให้สิบเก้า นะครับ บักผูน้อยสูงร้อยยี่สิบห้านะครับ นะครับ เวียดนามให้สิบเก้าครับ หลอดสองค่ะหลอดสองซื้อเลยสันว่า เอานะครับ
บ่ขายบ่ขายขายเท่าขายเท่าหรอก
นะครับ สองหมื่นนั่นเวียดนามให้สิบหก
หนีไกลๆบ่ซื้อขายหรอก
ตัวเมียนะครับสูงร้อยสามสิบนะครับมีเนื้อมีหนังนะ
ขายสองหมื่นเดือน เออบ่ได้ก็จะซื้อ บ่เป็นทางการเลยบ่ เอาเลย
เวียด อืมยังงงมาโอ้
บ่บ่บ่
เวียดนามให้หมื่นหก <laughs> สองตัวนะครับเปิดสองตัวนะครับเจ็ดหมื่นห้าพัน สามหมื่นแปด ตัวผู้นะครับสูงร้อยสามห้าบวกร้อยสี่สิบตัวผู้ร้อยสามห้าบวกนะครับ สามหมื่นแปด เจ็ดสิบห้าสองตัวนะครับเปิดมาเป็นคู่นะครับ ตัวเมีย นะครับสูงร้อยสามห้าอ้วนๆครับ สี่สิบสองนะ วันใดกันเวียดนามไม่ให้ เวียดนามไม่ให้ ร้อยสี่สิบเลย ร้อยสามห้าบวกร้อยสี่สิบนะอ้วนใหญ่ยาวนะครับ เมื่อนี้เวียดนามซื้อเอื่อยๆครับ ต่อใจเย็นนะครับ ต่อใจเย็นนี่หลีช่วงนี้น้ำท่วม พายุเข้าอยู่ลูกนึงนะครับน้ำท่วมเวียดนามอยู่นะครับ เอา โอ้ ได้ขายแล้ว ครับ แม่ใหญ่ๆก็มีด้วยเนาะร้อยสี่สิบบวกร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบสองสี่สิบสาม เมื่อนี้เวียดนามก็พากันแบบยืน เอื่อยๆนะครับ เมื่อนี้ก็ใส่คำว่าซบเซา ก็ได้อยู่ดอกนะครับเมื่อนี้นะครับ นะ ร้อยยี่สิบห้านะครับ หมื่นสาม อืม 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 ขาดอยู่พันหนึ่งนะครับ อืมนะ มันจะเอาสี่หมื่นสามนะเวียดให้สี่หมื่นสองนะปกผูนะครับ ตัวผู้นะครับผู้ใหญ่สูงร้อยสี่สิบนะ เอาเปล่า อืม อืม <laughs> แพงอ่ะ เวียดนามว่าแพงอ่ะ <laughs> ขาดกันอยู่พันหนึ่งนะ ได้กันแล้วครับหมื่นสาม วัยรุ่นนะครับร้อยยี่สิบห้าบวก หมื่นสามมาสั่น ตัวผู้นะครับ
เบอร์สามชื่อไล่ลงเลยเบอร์สามเบอร์สี่
ทางคุณก็ได้กันแล้วนะครับนะครับ หลอดสองหมื่นนะครับตัวเมียนะครับสูงร้อยสามสิบบวกนะครับ มื่อนี้ซื้อออนนะครับ ปกติก็เศร้าหายนะครับร้อยนี้นะครับ มื่อนี้หลอดสองนะครับ เนาะ ตัวแม่กับร้อยยี่สิบห้ากับหมื่นนะครับหมื่นนิดๆ มาผูนะครับ ร้อยห้าสิบ ห้าหมื่นแปด นะครับ ห้าหมื่น ห้าหมื่นแปด มื้อนี้ก็เอื้อยๆนะครับ เอา ทางผลทีมมุกดาหาร ทีมเวียดนามมุกดาหารกำลังสื่ออยู่นะครับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้มีแต่ใจเย็นๆนะครับมื้อนี้นะครับ ครับ มีแต่คนใจเย็นๆนะครับ บ่ห่าวบ่บ่ดงทางพุ่นทางพุ่นสาแก้วได้อีกแล้วนะครับ กำลังลงบัญชีอยู่นะครับ มื้อนี้ทีมสาแก้วเน้นตัวน้อยๆนะครับ ครับ ทีมสาแก้วเน้นตัวน้อยๆนะครับ ร้อยยี่สิบห้านะครับ ทีมเวียดนามมุกดาหารกับนะครับสื่อแม่ นะครับ แม่แยกลูกผอมๆนะครับ ทางฝั่งนี้คอกคอกพักเพิ่นใหญ่จ้ะ คอกเลี้ยงเพิ่นมีเด้ นะครับ นะครับ มาให้หมื่นเจ็ดพัน <laughs> สูงร้อยยี่สิบห้านะครับ ตัวหน้าหนา อืม อืม สิบสามนะครับในห่างอุบลนะครับ ทีมเวียดนามอุบลนะครับ
สามพันสามได้มั้ง สามพันสาม เอาสามพันห้าไป
นะครับ ปริมาณขนาดรถ รถใหญ่กับนะครับเอามาบ่บ่เต็มรถนะครับวันนี้ครับ ปริมาณบ่หลายปานใดนะครับบ่หนาแน่นนะครับ วัยรุ่นร้อยยี่สิบห้า ประมาณหมื่นหมื่นสองหมื่นสามนะครับ มื้อนี้ถูกนะครับ ควายยังลงต่อเนื่องนะครับ ราคาควายลงต่อเนื่องนะครับ อืม นะครับเมียจอยๆสูงร้อยแต่ร้อยสี่สิบเก็บนะครับ รอดสองคือเก่านะครับ อืม เวียดนามก็ต่อต่อบอนี่นะต่อหลายอย่างหนีต่อหลายอย่างหนีนะครับ ชิวๆนะครับ มื้อนี้นะครับ บรรยากาศเรื่อยๆเอื่อยๆนะครับ